ส่วน คนที่เป็นโรคหืดอยู่แล้วพอเป็นโควิดนี่จะรุนแรงกว่าคนธรรมดาหรือเปล่า อันเนี้ยในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ เพราะว่าโรคหืดช่วงนี้ส่วนหนึ่งก็จะรักษาตัวเองได้ดีก็คือ compliance เพิ่มขึ้นเพื่อไม่ให้มีอาการไอเลยนะก็คือ control โรคหืดได้ดีขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับช่วงนี้เราอาจจะลดการประเมิน โดยการวัด peak flow กับ spiro นะครับแล้วก็ใช้ symptom control การใช้ nebulizer เนี่ย เป็นไม่ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ nebulizer เพราะว่า nebulizer เนี่ยจะมีทำให้แอโรซอลมันกระจายออกมานะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการแพร่เชื้อได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็จะเป็น step ที่ 4 นั่นคือมีการเอา LAMA หรือ tiotropium มาบวกเข้าไปเป็น step ที่ 4 นะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วคนไข้ 99% อ่ะผมว่าการที่เราคนไข้ได้ ICS LABA กับ LAMA แล้วเนี่ย ควรจะ control ได้ อาจจะเหลือคนไข้ 1% ที่เราเรียกว่าเป็น severe asthma นะครับ อันนี้ต้องการผู้เชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งเขาจะมี step ที่จะให้ต่อไปคือ ให้ไบ แม้ต้องดูแลผู้ป่วยโควิด แต่ผู้ป่วยโรคอื่นๆก็ต้องได้รับการดูแลด้วย เราควรรักษาโรคหืดอย่างไรในภาวะโควิดนี้ มีอะไรเหมือนหรือแตกต่างติดตามได้ใน EP นี้ครับ
I was always in the hospital. Every night of my childhood, I was on oxygen. It's pretty scary. Just, you're stressing so hard to cough and you can't breathe. There's no air, you're gasping for air. The first 10 birthdays pretty much spent in the hospital.
Happy birthday to you. Make a wish. Make a wish and blow out the candle.
National Jewish has international leadership in what to do with patients like Jake. When I talk to doctors, what are you guys doing at National Jewish? You hear that throughout the country, throughout the world. We really keep working at it until we get where we need to go. And in Jake's case, we got him exactly where we needed to go.
Dr. Buther's been a lifesaver. Literally.
Here's a guy who couldn't do anything. He couldn't even get out of bed. He's skiing off cliffs.
Skiing's my life.
Today, Jake travels the world as a professional freestyle skier.
Never say you can't do something because of your asthma, and never let it get in the way of your passion.
การรักษา asthma ในภาวะที่มีการระบาดของโควิดนะครับ ก็จะมีเรื่องที่ต้อง concern อยู่ 2-3 เรื่องนะครับ ก็คือเรื่องที่1เนี่ยการ วินิจฉัย asthma กับโควิดเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับ โควิดนี่ก็เป็นการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ เพราะนั่นก็คืออาการก็จะมีเรื่องไข้ มีไอ หายใจไม่อิ่มหอบนะครับ ซึ่ง โรคหืดก็จะมีอาการไอ หายใจไม่อิ่มมีเสียงวีดนะครับ อาจจะแตกต่างกันตรงที่มีเสียงวีดแต่จริงๆแล้วโรคหืดในเวลาที่กำเริบเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจนั่นคือเป็นไข้หวัด แล้วทำให้กำเริบมาที่ห้องฉุกเฉินซึ่งก็จะมีอาการไข้ ไอแล้วก็หอบ อย่างเงี้ยทำให้เป็นปัญหาในการที่จะวินิจฉัยแยกโรคซึ่งใน การรักษาที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยในที่ที่มีการระบาดเนี่ยอันเนี้ยเป็น ปัญหาสำคัญทำให้เราอาจจะต้องมีการ ตรวจโควิดร่วมด้วยนะครับซึ่งเป็นปัญหา ส่วนประเด็นที่2ก็คือว่า คนก็จะกังวลว่าเอ๊ะ ตอนหวัด 2009 นะครับ 2009 เนี่ยมีไข้หวัดระบาดแล้วคนไข้โรคหืด เสียชีวิตจากไข้หวัด 2009 นะเป็นประเด็นที่ทำให้เราได้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ ก็จะมีคำถามว่าแล้วไอ้โควิดเนี่ยจะทำให้ คนไข้ที่เป็นโรคหืดจะมีโอกาสติดโควิดได้มากกว่าคนธรรมดาหรือเปล่าแล้วติดแล้วจะรุนแรง หรือเปล่านะครับ ก็ไม่ได้มีข้อมูลที่บ่งชี้นะครับว่าคนไข้โรคหืดเนี่ยมีโอกาสที่จะติดเชื้อโควิดได้มากกว่าคนไข้ธรรมดาเพราะจริงๆโควิดมันติดกันง่ายง่ายอยู่แล้วนะครับคนที่ไม่ได้เป็นโรคหืดนะครับก็เป็นได้คนที่เป็นโรคหืดก็มีโอกาสพอๆกันนะครับไม่ได้มีโอกาสเพิ่มขึ้น ส่วน คนที่เป็นโรคหืดอยู่แล้วพอเป็นโควิดนี่จะรุนแรงกว่าคนธรรมดาหรือเปล่าอันเนี้ย ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่า แม้แต่เป็นไข้หวัดเนี่ย URI ธรรมดาเนี่ยก็ทำให้หืดกำเริบ เพราะฉะนั้น โควิดก็เป็นการติดเชื้อทางเดินหายใจก็มีโอกาสที่ทำให้เกิดการกำเริบได้นะครับแต่ใน ข้อมูลที่ดูรายงานมาก็ไม่ได้เห็นมีข้อมูลคนไข้โรคหืดเสียชีวิต จากโควิดเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ในทางปฏิบัติเราก็ยังไม่มีรายงานเช่นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็คือคนไข้ที่เป็นโรคหืดก็ยังไม่ต้องกังวลมากกว่าคนธรรมดานะครับ คิดว่าคนไข้โรคหืดเนี่ย โอกาสติดหรือความรุนแรง ถ้าเรารักษาโรคหืดได้ดีก็คงจะมีโอกาสพอๆกับคนทั่วๆไปนะครับ คำถามถัดมาที่กังวลก็คือว่าการรักษาโรคหืดเนี่ยยาหลักที่ใช้ในการรักษาคือยาพ่นสเตียรอยด์ และเวลาที่กำเริบก็ต้องการ systemic steroid นะครับ คนก็อาจจะกลัวว่าสเตียรอยด์มันลดภูมิต้านทานอันเนี้ยจะทำให้ถ้าเป็นโควิดแล้วมันจะทำให้มีรุนแรงได้นะครับ ก็ความเป็นจริงก็คือว่า ไม่มีข้อมูลนะครับที่ว่าการให้สเตียรอยด์จะทำให้โควิดรุนแรงนะครับก็เลย เราสามารถรักษาโรคหืดโดยการให้ยาพ่นสเตียรอยด์ไปเป็นตามปกตินะครับ และถ้าเกิดเขา หอบรุนแรงที่จำเป็นต้องใช้ systemic steroid ก็ไม่ต้องลังเลนะครับก็ให้ใช้ systemic steroid ได้ตามปกตินะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า เราต้อง ลดการ ติดเชื้อของบุคลากรและของคนไข้นะครับโรคหืดเป็นสำคัญนะครับนั่นคือว่าเราควรจะต้องมีมาตรการที่จะป้องกันคนไข้โรคหืด และบุคลากรเนี่ยไม่ให้ มีโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อเพิ่มขึ้น ซึ่งเราจะทำได้โดย ข้อที่1ก็คือว่าเราก็ควรจะมีมาตรการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงซึ่งทุกโรงพยาบาล นะครับก็จะมีการคัดกรองอยู่แล้วตามแนวทาง ของ สมาคมอุรเวชช์นะครับ อันที่2เนี่ย การรักษาโรคหืดเราต้องรักษาให้ดี การที่เรา control โรคหืดได้ดีเนี่ยมันจะลดการ กำเริบลดการที่คนไข้ต้องมา ห้องฉุกเฉินนะครับ ซึ่งการรักษาโรคหืดให้ดีนั่นก็หมายถึงว่าคนไข้ควรจะ ได้รับการรักษาต่อเนื่องนะครับ compliance ต้องดี ไอ้ประเด็นที่ compliance ดีนี่ก็คือช่วงนี้จะสังเกตว่าคนไข้โรคหืดส่วนหนึ่งจะกลัวเป็นโควิดนะครับ แต่ก่อนรักษาเนี่ย ก่อนที่จะมีโควิดนี่ก็รักษาไป ก็ compliance ก็จะลดลงก็มีอาการเล็กๆน้อยๆก็ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่แต่พอมีโควิดเนื่องจากกลัวว่า ถ้าเกิดเรามีอาการไอเดินไปไหนๆเข้าไปในลิฟต์นี่ถ้าเกิดเราไอมาปุ๊บคนก็จะมองนั่นคือคนไข้ โรคหืดช่วงนี้ส่วนหนึ่งก็จะรักษาตัวเองได้ดีก็คือ compliance เพิ่มขึ้นเพื่อไม่ให้มีอาการไอเลยนั่นก็คือ control โรคหืดได้ดีขึ้นซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ก็มีคนไข้อีกประเภทหนึ่งคือกลัวมากไม่ยอมมาโรงพยาบาลถึงเวลานัดยาหมด ก็ไม่ยอมมาเพราะกลัวมารับเชื้อโควิดที่โรงพยาบาล อันนี้ก็จะทำให้การควบคุมโรคหืดไม่ดีนั่นจะทำให้มีโอกาสเกิดการกำเริบได้นะครับ วิธีการที่จะลด โอกาสติดเชื้ออีกอันหนึ่งก็คือ เราต้องลดการที่มาโรงพยาบาลนะครับนั่นก็คือเราจะต้องหาวิธีที่ว่า นัดคนไข้ ห่างออกเช่นถ้าเราเคยนัดคนไข้ทุกเดือนนะครับซึ่งจริงๆคนไข้โรคหืดเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาลทุกเดือนนะครับจริงๆคนไข้โรคหืดเนี่ยสามารถรักษาตนเองได้ปีหนึ่งค่อยมาพบแพทย์เพื่อประเมินก็ได้เพราะว่าจริงๆโรคหืดถ้าเรารักษาได้ดีเนี่ย ปีหนึ่งมาพบแพทย์แล้วก็ปรับเปลี่ยนการรักษาก็ยังได้นะครับ หรือเราอาจจะใช้วิธีการส่งยาทางไปรษณีย์นะครับ รับยาที่ร้านขายยาใกล้บ้านหรือมี telemedicine นะครับ อันนั้นก็เป็นวิธีที่หลายๆโรงพยาบาลก็เอานำมาใช้เพื่อไม่ให้คนไข้มาโรงพยาบาลเพื่อจะลดความแออัดนะครับ การประเมิน คนไข้โรคหืดเนี่ยหลักการของการประเมินก็คือว่าเราต้องประเมินอาการ ก็คือ symptom control นะครับกับ ตรวจสมรรถภาพปอด ข้อนี้ก็คือการตรวจสมรรถภาพปอดคือการเป่า peak flow หรือการทำ spirometry คือการต้อง สูดลมเข้าไปแล้วก็เป่าลมออกมาแรงๆเนี่ย มันเป็นการแพร่เชื้อได้นั่นก็คือเราควรจะหลีกเลี่ยงเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราอาจจะลดการประเมิน โดยการวัด peak flow กับ spiro นะครับแล้วก็ใช้ symptom control ซึ่งในโรคหืดเนี่ยเราสามารถใช้ symptom control ก็พอ ในการประเมินพอไปได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคนไข้มาที่ห้องฉุกเฉิน การใช้ nebulizer เนี่ย เป็นไม่ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ nebulizer เพราะว่า nebulizer เนี่ยจะมีทำให้แอโรซอลมันกระจายออกมานะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการแพร่เชื้อได้นะครับ ไอ้จีน่า ก็ได้ออก guideline นะครับ ในการรักษาโรคหืดในช่วงที่มีโควิดเนี่ยนะครับ สิ่งที่จีน่าแนะนำก็คือว่าอันที่หนึ่งก็คือว่า คนไข้ควรจะรักษาต่อเนื่อง ไม่ควรจะมา step down ในช่วงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ควรจะเป็น รักษา stable หรือ step up นะครับไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมา step down คนไข้ที่ได้ inhaled steroid อยู่ก็ใช้ต่อไปนะครับแล้วถ้าเกิดช่วงไหนที่จำเป็นที่ต้องใช้ systemic steroid ก็ให้ใช้ไปโดยไม่ต้อง กังวลนะครับไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น คนไข้ควรจะต้องมี action plan นะครับ ถ้าเกิดมีอาการมากขึ้น เขาควรจะต้องทำอย่างไร เขาควรจะไปพบแพทย์เมื่อไหร่ อันนี้ควรจะมี action plan นะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการ ใช้ nebulizer นั่นก็คือถ้าทุกคนไม่มีหอบมาที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็ไม่ต้องใช้ nebulizer หรือถ้าเกิดคนไข้หอบมาที่ห้องฉุกเฉินอาจจะต้องใช้เป็น MDI with spacer แทนนะครับ ส่วนการรักษาโรคหืดก็จะเหมือน การรักษาโรคหืดธรรมดา นั่นคือ GINA เขาก็ให้การรักษาโรคหืดโดยอันดับแรกเขาต้องมีการประเมินนะครับ ประเมินโดยใช้ symptom control นะครับ ก็คือคำถาม ใน 4 สัปดาห์ที่ผ่านมามีอาการไอหายใจไม่อิ่มหายใจมีเสียงวีดหรือเปล่า 4 สัปดาห์ที่ผ่านมาต้องลุกขึ้นมาหอบกลางคืนไหม 4 สัปดาห์ที่ผ่านมาต้องใช้ยาขยายหลอดลมไหม 4 สัปดาห์ที่ผ่านมา ต้องไปห้องฉุกเฉินไหมอันนี้เป็น symptom control นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือประเมิน future risk โดยใช้ สมรรถภาพปอด ก็คือ peak flow กับ spiro ช่วงนี้เราก็อาจจะละเว้นการประเมิน future risk ไปก่อน โดยการใช้ symptom control อย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วการรักษา ใน GINA ก็จะเป็นแบ่งเป็น step 1 2 3 4 นะครับ โดย การรักษาใน GINA เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในปี 2019 นะครับ ก็คือ 2019 เนี่ย GINA ได้ยกเลิกการใช้ short acting เวลามีอาการ ซึ่งสมัยก่อน GINA ตั้งแต่ฉบับ 1995 จนถึง 2018 เนี่ย คนไข้โรคหืดถ้าอาการน้อยๆ step ที่ 1 เขาจะให้เป็น short acting PRN นะครับ ในปี 2019 เขา GINA บอกว่าการให้ short acting เฉพาะเวลามีอาการเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้เกิด กำเริบรุนแรง หรือทำให้เสียชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยยกเลิก step ที่ 1 ไป โดย GINA บอกว่า คนไข้โรคหืดทุกคน ควรจะได้รับยาพ่นสเตียรอยด์นั่นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราวินิจฉัยโรคหืด ไม่ต้องสนใจเลยนะครับว่ายาตัวอื่นที่จะให้เมื่อไหร่ก็ตามวินิจฉัยโรคหืด หมายความว่าคนไข้ต้องได้สเตียรอยด์ยาพ่นสเตียรอยด์ซึ่งอาจจะเป็นในรูปแบบเป็น ตลอด continuous inhaled steroid หรืออาจจะใช้เป็น intermittent inhaled steroid plus LABA ก็ได้ นั่นหมายความว่าคนไข้โรคหืดทุกคนควรจะต้องได้ยาพ่นสเตียรอยด์นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะเป็น step step นะครับ คือ step แรกเนี่ย GINA บอกว่าก็อาจจะใช้เป็น low dose steroid plus formoterol PRN ก็ได้นะครับ step ที่ 2 ก็คือเป็น continuous low dose steroid หรืออาจจะใช้เป็น low dose steroid plus formoterol PRN ก็ได้นะครับ แต่ step ที่3เนี่ยต้องเป็น low dose steroid plus LABA นะครับ ก็คือ เป็น maintenance นะครับ แล้ว โดยทั่วๆไปคนไข้โรคหืดนะครับ ได้ ICS กับ LABA แล้ว 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ควรจะ control ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็จะเป็น step ที่ 4 นั่นคือมีการเอา LAMA หรือ tiotropium มาบวกเข้าไปเป็น step ที่ 4 นะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วคนไข้ 99% อ่ะผมว่าการที่เราคนไข้ได้ ICS LABA กับ LAMA แล้วเนี่ย ควรจะ control ได้ อาจจะเหลือคนไข้ 1% ที่เราเรียกว่าเป็น severe asthma นะครับ อันนี้ต้องการผู้เชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งเขาจะมี step ที่จะให้ต่อไปคือ ไอ biologic นะครับ เช่น IgE หรือ anti IL-5 นะครับ อันนั้นก็ให้เป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญนะครับ ของเราแพทย์ทั่วๆไปที่รักษาโรคหืดควรจะใช้ แค่สเตียรอยด์ LABA และ LAMA ก็น่าจะพอนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วก็คือว่าการรักษาโรคหืดนะครับ ในสภาวะที่มีโควิดเนี่ย คนไข้โรคหืดไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะเกิด โควิดมากกว่าคนธรรมดา แล้วก็ ไม่ได้ทำให้ เป็นโควิดรุนแรงกว่าคนธรรมดา เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้อง วิตกกังวลเกินไปนะครับ เราควรจะรักษาคนไข้โรคหืดเนี่ยให้มันดี อาจจะดีกว่าธรรมดานิดหน่อย เพราะว่าถ้าเรารักษาคนไข้โรคหืดดีแล้ว เขาก็จะลดโอกาสที่จะกำเริบ ลดการมาโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ลดโอกาสของการมา ติดเชื้อหรือมาแพร่เชื้อที่โรงพยาบาลนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจากช่อง TST COWITH Talk